เชยยพลนะครับที่ศา,าลนายรัชดาที่ผมไม่ได้ไปแต่ว่ามีพี่วินัยไปนะครับแล้วก็มีคดีที่ต้องไปอัยาการสัญญาบุรีครับที่ไปช่วยชาวบ้านอีกคดีหนึ่งนะครับก็วันนี้วิ่งลอกหลายคดีกันนะครับก็เดี๋ยวจะเรียนบรรยากาศให้ทราบนะครับเพราะว่าก็ทราบจากพี่วินัยเขารายงานม,มาจากศา,าลนายรัชดานะครับนะว่าเรื่องราวเป็นมายังไงกล่าวทีละคดีแล้วกันนะครับวันนี้ก็ เรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องที่สารนยารจดานักกันก็นเดิมนะครับก็มีคดีซ้อนกันเพราะว่าทางพี่วินัยเนี่ยก็มีคดีอยู่ที่ฝลั่งชั้นเก้าครับอยู่คดีของแกที่แกรับคดีมาในลูกความของแกเองแล้วก็ผมก็แต่งแกเป็นทนายนะครับก็ไปซ้ํากับคดีห้อง904ก็มีนายสิทธาเพียบังเกิดกับนญญายเสยพลเป็นโจทย์ฟ้องผมนี่ก็หาหมิ่นประมาทนะครับส่วนของอาจารย์เดชา ก็ไปอยู่อีกห้องนึงที่มีการไปฟ้องนายสินธาเปียบังเกิดในสารเดียวกันนะ่ะทั้งหมดศาลยายไปแล้ววันนี้มีทั้งหมด3คดีครับซ้อนกันในเวลาเดียวกันคือ9ก้าโมงนะครับก็สรุปก็คือว่าอาจารย์เดชาเนี่ยทางนายสิทธาเนี่ยอ้างว่ามีพยานหลายปากที่ต้องสืบในในคดีผมแล้วก็ไปแจ้งขอเลื่อนสารในคดีของอาจารย์เดชาครับสารก็อนุญาตให้เลื่อนของอาจารย์เดชาไปนะครับนัดหนึ่ง เนื่องจากทนายเนี่ยมาติดคดีของผมนะส่วนของเราเองเนี่ยก็ติดคดีของลูกค้าก็ตอนแรกศาลก็อนุญาตให้เลื่อนนะครับให้เลื่อนไปสามค้านนัดหน้านะครับเราก็ลักษณะคือมไม่รู้จะทํำยังไงเพราะว่าคดีมันชนกันหมดนะผมเองผมก็ไปที่อายการธัญะนะครับเพราะว่ามีคดีเรื่องต้องไปช่วยชาวบ้านที่ชอบโงเงินไป 40, 40ล้านบาทครับ นี่ก็ต้องไปอีกเคสหนึ่งก็วิ่งลอ,อก,กันแล้วครับวันนะี้ก็ก็งงครับต้องบอกเลยว่างง,งงตรงที่ว่า,านายชัยพลเนี่ยนะก็เบิกความเพียงแค่ห้านาทีเองก็เสร็จแล้วก็เลยเป็นเรื่องที่เราเซอร์ไพรส์และเราแปลกใจมากที่พี่วินัยก็บอกว่าสารมาตามให้ไปเบิกสามคานเราเอา ก็สานอนุญาตให้เราค้าไปคดด้านหน้าแล้วแล้วทำไมต้องไปถามตามก็บอกว่าถึงมารู้ว่านายชัยยวลวิภาเนี่ยเบิกปาล์มนะแค่เพียง5นาทีพิมพ์เสร็จก็ประมาณ10นาทีเสร็จแล้วผมก็ยังงงว่าฟ้องผมมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเนี่ยประเด็นที่ฟ้องมีอยู่3ประเด็นนะประเด็นก็คือเรื่องของอะไร่ถ้ามี DNA อนเะก็เรื่องของเงินนะครับตรงนี้นะมีอยู่3ประเด็นเอง บอกว่านายเจยียพลเนี่ยเบิกคปามเพียง5นาทีเสร็จเรียบร้อยนะก็เราก็เราบอกได้เลยว่าเราเตรียมพร้อมอยู่แล้วที่จะสืบแต่ว่าเนื่องจากว่าพี่วินัยเขาติดคดีไม่แน่ใจว่าเขาจะเสร็จไม่เสร็จยังไงเราก็อขออนุญ,ญาตให้สาลเนี่ยเลื่อนเป็นบค้านด้านหน้านะครับทีนี้ปรากฏว่าทางท่านก็บอกว่าให้มา,าสืบให้จบๆไปเพราะว่าเนื่องจากนายจียพลสืบเร็วมากอะ่ะ1นาทีอะ่ะไปดูแลกันพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับ สือผ้านาทีเองแต่ก็ต้องยอมรับนะว่านายเจนโพลเบิดความเนี่ยมเหิืความตามภาษาชาวบ้านจริงๆคือไม่ได้มีเล่เหลี่ยมอะไรก็คือเป็นการเบิดสดที่เป็นภาษาชาวบ้านคนะือเรียกสื่อแบบชาวบ้านชาวบ้านขื้นๆเนี่ยไม่ได้มีไม่ได้มีเล่เหลี่ยมอะไรโวกทนายความที่มาสืนะก็เราก็ไปถามค้านนะครับสิ่งหนึ่งก็ก็ต้องขอบคุณความซื่อสัตย์ของเขาอ่ะที่เขาตอบ ตรงประเด็นจนกระทั่งมีคนหนึ่งหูแดงอ่ะหูแดงหน้าแดงอ่ะโกรธมากนะที่นายเจริญพลตอบถามค้านนะครับนายผมในศาลนะก็ต้องบอกเลยว่าอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ที่มีข้อดีของนายเจริญพลก็คือตอบตรงไปตรงมาโดยที่ไม่มีเล่ยเรื่องอะไรนะก็ตอบแบบครับชาวบ้านอนะ่นะเราถามไปเขาก็ตอบมาตรงๆว่าเออเขารู้สึกยังไงเขาคิดยังไงกับเรื่องราวที่เขามาฟ้องเราครับนะซึ่งอันนี้มันก็เป็นเรื่องของ การได้มีการเกยกวอร์มอัพอกวอร์มอัพวอร์มอัพในการซ้อมที่จะขึ้นชกของจริงในคดีชมพู่นะก็มีแต่เป็นเรื่องของการไต่สวนคดีที่กล่าวหาวผมถึงประมาทด้การโฆษณาเนาโนะโดยมีนะครับทนายคนดังไปสื่อนะพาไปพาในเชียบุรีสื่พยาน,นในหน้าผู้เสียหายนะครับเพียงแค่ห้านาทีเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากเลยแปลกมากห้านาทีเสร็จ ม,มันไม่เคยมีใครไวขนาดเนีนะ้ต้องบอกตรงว่าเคยมีครไวขนาดนี้หลนะับพิจารณาประชาชนคิดดูแล้วกันว่าคุณภาพของทนายความนมะที่สืบคดีนี้ทานาทีเป็นยังไงแล้วถ้าคดีหลังๆนี่จะเป็นยังไงเอาอะถือว่าก็ผ่านพ้นไปวันที่สามพจิกาก็รู้ว่ามีมูลไม่มีมูลนะมีมูลก็ประกันตัวหมื่นหนึง่งไม่มีมูลก,ก็ก็เขาก็ยังมีสิบอุรณนนะครับก็ยังมีสิ์อุฏรน อุทธรณ์ให้ศาลอุทธรณ์นเนี่ยกลับมารับมีมูลได้ครับอันนี้ก็ว่าไปตามเรื่องตามราวไปอนไม่ใช่คดีสาระสำคัญอะไรเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องคดีมีม้าหมาอย,ย่เพราะว่ารู้กันอยู่ไม่ใช่คดีคดสาระสำคัญแล้วก็ไม่ให้ไม่ให้ราคาอะไรมากมายครับเราเลยไปทําเรื่องของพี่น้องประชาชนที่ชอบโกง40ล้านในพื้นที่ของสอสพภูคทางจังหวัดปทุมธานีนะแล้วก็มีการทําเรื่องยื่นที่อัยการ จังหวัดยบ,บุรีนะครับก็เป็นเรื่องที่เราต้องไปทําให้ครับส่วนช่วงบ่ายก็มาคดีชนะสุตรการตายของดับพุกนะของด่านพวกที่มีการตายหรือชวิตของนายสมพลบุญญีที่มียาบ้าสี่รอเมตรแล้วก็จับกดน้ําตายก็วันนี้ก็เป็นการชนสุดการตายนัดที่สนะครับซึ่งจะไปเสือบอีกครั้งหนึ่งก็เป็นวันที่ยี่สิบารู้สึกจะเป็นวันที่ ยี่สิบห้ายี่สิบห้ายี่สิบห้าทันวาเอกซัดหนึ่งก็ก็คดีนี้ก็สืบกันยาวอ่ะเพราะว่าทางพยานนี่ก็มีมากกว่าสิบปัาทั้งตำรวจที่เขารวมจับกุมทั้งพยานที่เห็นเห็นการ,าะรอะไรต่างๆก็เป็นเรื่องที่ไปเรื่อยๆนะว่าอะไรที่เราทําได้เราทำาครับพรงนี้ก็มีคดีที่อุดอนอีกนะมีโนบิเป็นทนายความ มีนาสิตามาฟ้องผมมีนุมาที่อุดอรนี่อยู่กรุงเทพแต่มปฟ้องผมที่อุดอรนะวันนี้ก็เราก็อยู่สนุนทรภัณฑ์สบายสบาย,บาย <c oughs> เขาไปอุดอรก็ไป <c oughs> เขาจะไปอุดอรก็ไปื่องเขาเอาฟ้องมาแล้วก็มีหน้าที่คือนะโซ่คดีกันไปนะครับวันนี้ก็มีคดีที่อุดอรช่วงบ่ายครึ่งนะครับที่นาสิตาให้ในวิษาเนี่ยมาฟ้องผมนะครับในก็หามีนุมาะในเรื่องนี้ นีเนี่ยก๊ก๊กก๊ก๊ก,ก,กมากๆบอกได้เลยว่าไอ้สาระมากที่เปฟ้องผมที่อุดรก็บานไปอยากฟ้องอะไรก็ฟ้องครับฟ้องได้ฟ้องได้ก็แก้ได้ก็เรียนมีนองประชาชนนะครับส่วนวันนี้คดีของนายจักรีนะต้องบอกก่อนอ่าดอบุลันเนี่ยอีดอบุลันเนี่ยนะไปใส่ไฟมากเลยไปเขียนเฟซบุ๊กนี่มันอับปีมากนะอีดอบุลันเนี่ย คือในคดีของจักรีเนี่ยต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเนื่องจากวันนี้เราได้คุยกับทางสวิตตีแล้วอ,อนามัยแล้วว่าเนื่องจากวันนี้สารจะนัดฟังคำพิพากษาในคดีของจักรีที่นายจากกักรีเนี่ยได้รับสรารภาพแล้วต่อสารว่าได้มีการดูหมิน่นก็คือกล่าวหาว่านายอนามัยเนี่ยครับฆ่าลูกนะแล้วอำพางกลับไปกล่าวหาว่าสะดิ้งฆ่าน้องนะครับอันนี้เป็น2 อสองคดีที่นายนามัยกับสาเวตีเนี่ยมีการแจ้งความเนคดีกับนายจากีที่สัพองของตูมแล้วก็การสั่งฟ้องแล้วแล้วก็นายจักีไปรับสารภาพที่ศาลศาลก็นัดฟังวิวากษา,าวันนี้แหละฟังคำสั่งคำิพากษาวันนี้ตอนอวันนี้วันเดียวกันแหละนะครับแต่ว่าปรากฏว่าสาเวตีเขาลืมนะสาเวตีกับนามัยเขาลืมแม้กระทั่งนายแต่เนี่ยที่ฟ้องนายจากีวันนี้ก็นัดเหมือนกัน ก็ลือเหมือนกันก็ไม่ได้ไปปรากฏว่าศาลก็เนื่องจากว่าทางสมิติีกับนายน้มไมเนี่ยวางเงินไว้ไม่เรียกค่าเสียหายค่าเสียหมทดแทนนะครับกนละสองแสนครับกับนายจากกักรีศาลก็เลยเห็นว่าเนื่องจากทางโจทเนี่ยน้ำไม่มาก็เลยให้วางเงินสองเปอร์เซ็นต์พวกนี้สมิตรีก็จะไปวางเงินที่ศาลมุกดาหารนะครับแปดพันบาทนะวันนี้ก็ได้คุยกันแล้วเพราะว่าไปเขียนบิดเบือนนึงคะ แล้วเธอนะแล้วก็เดี๋ยววันที่25เนี่ยทางเราก็จะไปสืบในทางแพ่งให้กับสาพิรีในคดีของนายจักกีนั้นจักกีไม่ต้องดีใจนะไม่ต้องดีใจว่าเอ้ยวันนี้ไม่ได้ไปฟังไม่ได้ไปฟังคำพิพากษาแล้วจริงฟ้องไม่ใช่นะวันที่23มเนี่ยมีการนัดพร้อมในคดีชมพู่ก็เราก็นอนที่ผู้ตหานอีกคืนหนึ่งนะครับ2ี้าก็ไปสืบแพ่งนะครับในคดีของจักกี เดี๋ยทางทนายเราเนี่ยก็จะเป็นสื่อให้สามพิจาในส่วนของทางแพ่งคดีละสองแสนาจากกีไม่ต้องเป็นห่วงนะหาเงินมาใช้แล้วกันนะว่าศาลจะให้เท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ว่าเดี๋ยววันที่ยี่ห้าเนี่ยจะไปสืบแล้วก็วันนั้นน่ะศาลจ่าก็มีว่าสาในคดีจากกีมีประมาทนะครับในส่วนทางแพ่งเนี่ยก็จะสืบค่าเสียหายให,ให้ให้สารพิจารณาว่าจะจ่ายเท่าไหร่นะครับที่เราเรียกไปวันละสองแสนนะส่วนของนายแต่เนี่ยเรียกไปล้านหนึ่ง ไม่ใช่เราเรียกนะครับแต่เรียกเป็นล้านทั้งเราเรียกคนละสองแสนะแก็เราไม่ได้ทิ้งฟ้องนะครับเนื่องจากว่าทางสาวิตีต้องไปฟังเนื่องจากว่าเราแจ้งแล้วว่าพวกเราทั้งหมดวันนี้ทุกคนติดคดีกันวิ่งลอกอยิ่งกัาสายยันสัญญาหมดนะครับนะวันนี้วันจันทร์ครับศาลเริ่มกลับมาเป็นปกติเนื่องจากสถานการณ์โควิดดีขึ้นคดีจึงหลังไหนเข้ามาเทมานตั้งแต่เดือนตุลาปลายเดือนเนี่ยกลางเดือนถึงธันวานะครับถึงหมดเอาง่ายๆคอยองมเนี่ย ้วันที่25ธันวาถึงจะจบนะครับในรอบปีนี้นะก็เราก็สู้กันเดือนนี้ก,กั็หลายคดีเดือนหน้าก็อีกหลายคดีแล้วเดือนธันวาก็ยังอีกหลายคดีที่ต้องสู้กันกันกบกลุ่มของอานายต่างๆพวกนี้นะครับ